ดีครับ วันนี้พาคุณป้ามาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวสวนสวนสนุกนะครับอ่านะครับอ่าแล้วก็มาชมตลาดนะครับ
ยังรอคอยอยู่ครับร้อยเดียวนะฮะ
เดี๋ยวจะพาไปเดินชมตลาดนะครับ
อ่ากางเกงเกาหลีครับตัวละสี่สิบบาท
ครับวันนี้มาเที่ยวตตลาดนะครับ เดี๋ยวจะให้เงินคุณป้าสามร้อยนะครับ ไว้ไว้ไว้ใช้จ่าย
กระเป๋า กระเป๋าตังค์หลุยส์วิตตองซีซี
สามร้อยนะครับ <laughs> กระเป๋าวิตตองของพี่ชายนะครับ วิตตอง
หลุยส์วิตตอง นี่พี่พี่ชายให้ตังค์สามร้อยดูซิว่าสามร้อยนี่จะซื้ออะไรได้
<laughs> หลุยส์วิตตอง สามร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวซื้ออะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวกลับไปกินที่บ้าน วันนี้นานแล้วครับ ไม่ไม่ได้มาเที่ยวตลาดเนี่ยนานมาก
เพราะว่าทุกทีทำกินเอง
นานมากใช่ทำกินเองครับ ตลาดนัดนี่เป็นตลาดนัดทุกเย็นวันจันทร์นะครับ ตลาดนัดขายกับข้าวเป็นอาหารเป็นอะไรนะครับ ครับ
แมลงทอด
นี่แมลงทอดนะครับ นี่แมลงแมลง
จิ้งหรีดไข่ตัวไหม
อันนี้เป็นตัวไหมนะครับ อันนี้เป็นตัวไหม ตัวไหม นี่จิ้งหรีดนะครับ
อันนี้
จิ้งหรีดไข่ตัวไหมถุงละยี่สิบ
มีป้ายบอก
อ๋อ นี่มีป้ายบอกเสร็จนะครับนี่นี่เจ้า
นี่ ตัวดิบดิบอยู่ค่ะ
อืมอืมอืม
ขีดละยี่สิบสามขีดห้าสิบ
จิ้งหรีด ไข่สดิ้ง ขีดละยี่สิบสามขีดห้าสิบนะครับ
จ้ะ อ๋ออันนี้
อืมหอมนะ
มันต่างพันธุ์กันเหรอคะค่ะคนละสายพันธุ์
หอมหอมมาก หอมมากครับ
เหมือนจะเคยเห็นที่บ้านนะเนี่ย
จิ้งหรีดเหรอ
<laughs>
<laughs> จิ้งหรีดที่เรา
อันนี้จิ้งโก่ง
จิ้งโกร่งจิ้งโกร่งตัวเป็นไงจิ้งโกร่ง
นี้ตัวไหม
จิ้งหรีดกับจิ้งโกร่งครับ อันนี้เป็นตัวไหมนะครับ
จิ้งโก่งแพงสุดเลยนะคะขีดละยี่สิบห้า
จิ้งโกร่งนี่ขีดละยี่ยี่สิบห้าตัวไหมขีดละสิบห้าบาทนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาดูนะครับฝั่งนี้อ่า
ไก่อบน้ำผึ้ง
ฝั่งนี้เป็นไก่อบน้ำผึ้งนะครับ ไก่อบน้ำผึ้ง ดูนะครับ ไก่อบน้ำผึ้งว่าสีเหลืองสวยเลย นะครับ โครงโครงไก่เนี่ยย่างแล้วยี่สิบบาทนะครับ
ถูกมากเลย
ถูกมากนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นประเภท
นี่
บาร์บีคิวบาร์บีคิวครับ
ทางนี้ทางนี้ นกกระทาทอด
อ่านกกระทาทอดก็มีนะครับ นี่นกกระทาทอด
ตัวละยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าตัวละยี่สิบห้าบาท นกกระทานะครับ
เคยกินแต่ไข่ไม่เคยกินตัว
<laughs>
เหมือนไก่อะครับ
อ๋อเหมือนไก่
ไก่อ๋อเหมือนนกเหมือนไก่
แต่ว่ามันแท้ๆน่าจะ
อ่า <laughs> เด็กหนุ่มๆทั้งนั้นนะครับ มาขายของเดี๋ยวนี้ครับ เก่งมากนะครับ นี่นี่นี่รูปหล่ออ้าวนี่ปลา ปลาปลาปิ้งปลาปลาเผา นะครับ ปลาดุกปลานิลนะครับ ปลาดุกเผาปลานิลเผานะครับ <laughs> ขายตัวเท่าไหร่ครับปลาปลานิลเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบดุกละปลาดุกเท่าไหร่ครับ
ตัวสามสิบครับ
อ๋อสามสิบกับร้อยยี่สิบนะครับโอ้โหนะครับ ครับ อ่าอ่า นี่เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นน้ำปั่นฝั่งนี้ก็เป็น ไส้อั่วไส้อั่ว ไส้อั่วปลาหมึกย่างนะครับอ่านี่เด็กน้อยนะครับ
พ่อค้าน้อย
ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างปลาหมึก
เถ้าแก่น้อย
เถ้าแก่น้อย
นะครับ
อ่า
แม่มาลัยพลาซ่าแห่งนี้ได้เลยนะครับ
<laughs>
ขอความกรุณาไปเลื่อนเลยนะครับ
ครับ
รถกขหนึ่งหนึ่งห้าเก้ากาฬสินธุ์
ด้านนี้ก็เป็นน้ำน้ำมะพร้าวนะครับอ่า
แล้วก็กว สี่เชียงใหม่
อันนี้เป็นลูกชิ้น
แล้วก็กวนะครับตกห้าหนึ่งสองแปดเชียงใหม่
ลูกชิ้นปิ้งนะครับ ชิ้นปิ้ง
แล้วก็ขอหอ
น่าอร่อย นะครับ
สองห้าสี่สามเชียงใหม่
ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมู
กรุณาไปเลื่อนรถด่วนเลยนะครับ กรุณาไปเลื่อนรถให้ด่วนเลยนะจ๊ะเพราะรถเขากำลังรออยู่นะครับ
ปลาไข่ก็มีนะครับปลาไข่ตัวละห้าบาทเองตัวละห้าบาทเหรอจ๊ะอ๋อราคาถูกนะไม่ไม่แพงนะ
รถเทรลเลอร์ใหญ่เลยนะครับ รถส่งสินค้าที่โลตัส นะครับกำลังรอกันอยู่รถยี่สิบล้อ
เอาไหม
ไม่รู้สิ
นี่มีงบสามร้อย
นั่นน่ะเงินสามร้อยอ่า
เอาปลาไข่หน่อย สี่ตัว
สี่ตัวป้าป้าซื้อปลาไข่สี่ตัว นี่ปลาไข่นะครับ
อ่าประกาศนะครับประกาศรถนะครับรถที่จอดอยู่ที่โลตัสนะจ๊ะ
อ่า สี่ตัว อ่า
หนึ่งห้า
ครับฝั่งนี้ก็เป็นอาหารปักใต้นะครับอาหารปักใต้มีน้ำพริกด้วยนะครับน้ำน้ำพริกผักลวกนะครับ
แล้วก็ขอไข่หอหีบสองห้าสี่สามเชียงใหม่ แล้วก็กบห้าหนึ่งสองแปด ห้าหนึ่งสองแปด
มีไก่ต้มข่ามีแกงขี้เหล็ก แกงส้มปลา
กรุณาย้ายรถด่วนนะจ๊ะกรุณาไปเลื่อนรถด่วนเลยจ้ะ
นู่นกำลังเดือดเลย
พะแนงแกงไตปลา
พอรถเทรลเลอร์นะครับรถยี่สิบล้อกำลังรอ
แกงส้ม แกงส้มปลาท
จะนำสินค้าเข้าลงนะครับที่โลตัสอยู่นะครับ
ู กับหน่อไม้นะครับ นี
ขอความกรุณาไปเลื่อนรถนิดนึงนะครับ
่นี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 ่ดูนะครับดูนี่
ขยับไปเลื่อนรถนิดนึง
เซียนนี่นี่ดูนะครับดู
ขนมครกชาววัง
ขนมครกชาววังนี่นี่เขาหยอดเห็นไหมครับ
ของโปรดหนูเลย
เหรออ๋อเขาบ่นหนูเลย
โปรดทุกอย่าง
เออ
<laughs>
<laughs> เห็นแล้วน่าทานจริงๆนะครับ อ่า
แต่เดี๋ยวคิดก่อน เพราะว่ามัน เดี๋ยวจะอ้วน
ชาววังอ่าเดี๋ยวจะอ้วนเดี๋ยวจะอ้วนคุณป้ากลัวอ้วนนะครับอ่าฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้มานี่นี่ชิ้นละห้าบาท
<chuckles>
มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ มาจากญี่ปุ่นแท้ๆนะครับดูหน้านี่ครับนี่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นทางตอนใต้นะครับนี่หน้านี่
ทำสวยด้วยนะ
ชิ้นละห้าบาทนะครับเนี่ยน่าน่าทานสีสันสวยงามนะครับ
อ่าคุณครับซื้อกันนะครับมาจับจ่ายเลือกซื้อซื้อกันได้เลยจ้าว่องไวกันนะครับ
สวยงามมาก
รีบมาจับจ่ายเลือกซื้อซื้อกันขายนะครับ
สีสันอืม
โรเบด้าที่บิ๊กซี นี่สินค้าป้ายเหลืองราคาพิเศษกันเลยอยากได้อะไรก็เลือกซื้อซื้อกันนะครับ
สวยครับสวยมากสวยมาก ฮ่า ไปเดินต่อ ขอบคุณนะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อ๋อ
จิ้นจิ้นส้มจิ้นส้มอ๋อแหนมแหนมเป็นแหนมสดนะครับหนึ่งห่อยี่สิบสามห่อห้าสิบนะครับเป็นแหนมนะครับเป็นแหนม
จิ้นส้มหรือว่าแหนม ใช่
แหนมนะครับอ่าแหนมอ่า อ่าแล้วทีนี้ดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้เป็นอะไร ฝั่งนี้เป็น เป็นหมูปิ้ง หมูปิ้งนะครับ
ไก่ไก่
ไก่ปิ้งไก่ปิ้งชิ้นละสิบบาท นะครับนี่กำลังปิ้งอยู่เลยนะครับ กำลังปิ้งอยู่เลยนะครับฝั่งนี้ก็เป็นผลไม้นะครับเป็นลูกสละ
โอ้ใหญ่อะ
สละ
อันนี้ก็ของโปรดอยู่แล้ว
สามสามโลร้อยนะครับสละนี่สามโลร้อยนะครับยังทานได้นะครับของถูกๆตอนนี้นะครับ องุ่นหวานกิโลละหกสิบนะครับอ่านี่นี่ชาวดอยก็มาแล้วนะครับนี่ตัวตัวเล็กตัวเล็กยังอยู่บนหลังแม่เลยเนี่ยเห็นไหมแม่ ความเป็นแม่เนี่ยรักลูกมากนะครับอืม ครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เป็น ลูกชิ้นนะครับนี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นเห็นไหมครับเด็ก <laughs> สมัยนี้คนหนุ่มๆสาวๆมาขายของกันหมดแล้วนะครับ อืม นี่ก็เป็นน้ำนะครับน้ำมะพร้าว
น้ำนี่เขาใส่แก้วแบบนี้เลยนะ
น้ำมะพร้าวอ๋อใส่แก้วอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ให้ให้แก้วเลย
ให้แก้วเลยเหรอโอ้ดีจังอ๋ออ๋อ
แก้วละยี่สิบห้าบาท
แก้ว แก้วละยี่สิบห้าแถมแก้วเลยตรงนี้ก็เป็นแกงแกงปักใต้อีกแล้วนะครับนี่
ใต้มามาขายที่เหนือเยอะค่ะคนใต้มาอยู่
แกงปักใต้นะครับแกงปักใต้นะครับ แกงปักใต้มีต้มกะทิแกงส้มแกงไตปลา ชูชีคั่วกลิ้ง นุ่นแกงขี้เหล็ก หมูหวาน แล้วก็
ห่อหมก
ห่อหมกแล้วก็ขนมหวาน ครับขายดีไหมครับ
ขายด
ขายดีนะครับเออขายดีนะครับคนปักใต้นะครับมาขายของ
ี
ครับมาขายกันเยอะนะครับ นี่เมืองเพชรย้ายเมืองเพชรมาอยู่ที่นี่เลย ย้ายเมืองเพชรมาอยู่ที่นี่กล่องละยี่สิบสามกล่องห้าสิบนะครับเมืองเพชรทั้งนั้นนะครับของเมืองเพชร ครับของหวานครับ ดูสีสันสวยงามมากนะครับ
ไม่อยากบอกว่าของโปรดอีกแล้ว
<laughs> อะไรคุณป้าบอกว่าโปรดหมดเป็นของโปรดของคุณป้าทั้งหมดนะครับนี่ มีน้ำตาลปึกด้วยน้ำตาล น้ำตาลตรงนี้ก็เป็น
ยำ
ยำประเภทยำนะครับยำ ยำเนี่ยถุงละยี่สิบห้าบาท
ลาบ
ยี่สิบห้าบาทนะครับนี่ถุงละยี่สิบห้านี่ลาบ มียำวุ้นเส้นยำ
ยำวุ้นเส้น ยำเล็บมือนาง
ยำเล็บมือนาง
ยำหมู ยอ
ยำหมูยอ
อันนั้นอะไรอ่ะ
แล้วก็ ยำหนังหมู หูหมู หูหมูแล้วก็เห็ด
ก็เห็ดหูหมูขาว
หูหมูขาวนะครับ อืมไป
ใครจะทำหมูกระทะที่บ้านนะคะเนี่ยเขา
อ๋อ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 
เป็นหมักไว้
อ๋อ อันนี้เป็นร้านสำหรับทำหมูกระทะนะครับ
วัตถุดิบหมูกระทะ
เขาเตรียมไว้ให้เสร็จนะครับ เตรียมใครจะเอาอะไรก็
ทั้งสามชั้นหมูหมัก
อืม สามชั้นหมูหมักชาบู
ชาบูด้วย
มี มีพร้อมเสร็จหมด อืม
เอาสามชั้นก็ได้สามชั้นกับไข่ดำ
สามชั้นครับ ครับ นี่ นี่ มีทุกอย่างครับ มีทุกอย่างที่นี่นะครับ ขายดีนะครับ ขายดี นี่มีหมดนะครับ นี่มี
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้ว เอ็นก็มีนะครับ หมึกก็มีนะครับ อันนี้เป็นขนมหวาน
ห วานค่ะ
ขนมหวานแม่ค้าก็หวานนะครับ
ถุงละสิบบาท
อ่า สิบบาท สิบบาท
<laughs>
อืม
เอาอะไรไหม
หมดแล้ว หมดแล้วขายดีนะขายดีมากเลยนะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ป่านปลามาป่านนี้หมดแล้ว
สิบบาทอ่ะที่ดู
เออสิบบาทสิบบาท ครับ ครับ มาด้านฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้างก็เป็นแคบหมูนะครับ มีแคบหมูถุงละยี่สิบ
มีทั้งไร้มัน
มีทั้งไร้มัน ทั้งมีมันนะครับ
นี่แล้วก็เป็นแบบกากหมูสิบบาท
ไร้มันยี่สิบ อ๋อ เป็นกากหมูด้วยสิบบาท
ใช่ ใช่ใหญ่ถุงใหญ่นะ
กากหมูสิบบาท นะครับ อืม ขยันกันจังเลยนะ
อันนี้ยี่สิบ
นะ ฝั่งนี้ก็เป็น เป็นผัด
ผัด
ผัดซีอิ๊วเหรอเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวผัด
เส้นใหญ่วุ้นเส้นเส้นเล็ก
เส้นใหญ่ วุ้นเส้น เส้นเล็กนะครับ เตี๋ยวผัดนะครับ นี่ก็จะเป็น ขนมสอดไส้นะครับ แล้วก็ขนม ขนมเค้กต่างๆนะครับ มีขายหมดนะครับ
ถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบ
ถุงละยี่สิบนะครับ ดูนี่ครับ นี่ถุงละยี่สิบเองครับ นี่ นี่ เยอะแยะนะครับ สามอันยี่สิบบาท สามถุงห้า ห้าสิบ สามถุงห้าสิบ ไม่แพงเลยนะครับ อาหารที่นี่นะครับ น่ามาเที่ยวแม่แตงนะครับ บรรยากาศ <laughs> สวัสดีครับ
<laughs>
ขายดีไหม ดีนะครับ นี่ครับขนม
เป็นของ
ครับ นี่น่า
น่ากินเนาะ
น่ากินนะ เก็บไว้ได้นานไหม สามสี่วัน เอาสัก สักสามถุงไหม
สามถุงนะเอาอะไรบ้างคะ
เออ เอาเนี่ยฝอยทองนี่แหละอ่า
ฝอยทอง
ของชอบ
แล้วก็อะไรอีก
ฝอยทองหนึ่ง แล้วก็ อืม อะไรดี อะไรดี
อันนี้ไหมหนูอยากกิน
เอาเลยเอาเลยคุณป้าอยากกินขนมนั่นนะครับอันนี้ไหม
อันนี้เหรอ อันนี้เป็นเค้ก
เออ
เอเหมือน butter cake แต่ว่าเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
เหรอ
หรือว่าเอาแบบ butter cake เฉยๆเนี่ย
บัต butter cake ดีกว่า butter cake butter cake
ได้ ได้อ่ะอ่ะอ่ะ
butter cake อ่าห้าสิบบาทนะครับถุงเบอเริ่มนะครับอ่านี่ก็เป็นอาหารสดนะครับมีมีตั้งแต่ หมึกนะครับหมึกเนี่ยตัวใหญ่ๆนะครับหมึกหมึกแล้วก็หนวดหมึกนะครับ หนวดหมึกอ่า แล้วก็หมึก
อันนี้หมึกอะไรอะคะ
หมึกหมึก
หมึกสาย
หมึกสาย หมึกสายหมึกสาย
หมึกสาย
ปูม้านะครับนี่ปูม้ากุ้งนะครับ กุ้งก็ตัวไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับสองร้อยหกสิบมีสองร้อยหกสิบ สองร้อยยี่สิบ ครับนี่ขายเป็นจานก็มีนะครับเป็นจานที่ชั่งแล้วนะครับเป็นจาน อ่านี่นี่ก็เป็นแคบหมูเหมือนกันนะครับแคบหมู แล้วก็ต้มพะโล้
ข้าวหมูหางหมู
<laughs> ข้าวเหนียวกับข้าวกับข้าวเป็นกับข้าวนะครับ
กับข้าวกับ
มีไข่
ไข่ ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ทรงเครื่องอ่าแล้วก็
แอป
แอปนะครับแอปแอปหมูแอปหน้า
แอปออ
อ๋อแอป
แอปออคืออะไรรู้ไหม
ออคืออะไร
สมองหมู
สมองหมูเหรอแอปออคือสมองหมูนะครับอ่านี่ทางนี้ก็ชื่อร้านนะครับชื่อร้านก็น่ากินนะครับวิญญาณไก่ย่างนะครับวิญญาณไก่ย่างนะครับอ่าวิญญาณไก่ย่างมีอะไรบ้างไหนดูซิวิญญาณไก่ย่าง อ๋ออันนี้ก็ พวกพวกตับพวกหัวใจนะครับจับหัวใจ แล้วก็ไส้นะครับ มีปลาดุกปลาดุกปลาดุกตัวละสามสามสิบยี่ห้าสามสิบนะครับ <laughs> ครับทางนี้ทางนี้ก็เป็นเป็นเป็นอ่าผลไม้นะครับนี่เงาะ เงาะแม่แตงนะฮะเงาะแม่แตง
อ๋อเงาะแม่แต
เออ ขายพวงเท่าไหร่จ๊ะเงาะแม่แตงเนี่ย
ง โลละสี่สิบห้า
โลละสี่สิบห้า
ที่วันนั้นคุณป้าไปเด็ดกินน่ะเงาะแม่แตง
อ๋ออ๋อเหรอเงาะแม่แตง <laughs> เอ่ออันนี้สละนะครับสละอ่าแล้วก็แก้วมังกรนะครับ อันนู้นเป็นถั่วนะครับถั่วแป๊บนะครับถั่วถั่วและถั่วและอ่า
ถั่วและถั่วและ
ถั่วและอ่าแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลานะครับปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียว
ปลาสลิด ไข่ไข่
ปลาช่อนแดดเดียวนะครับปลาช่อนแดดเดียว อ้าวทีนี้มาถึงร้านปลาย่างนะครับ ร้านปลาย่าง
ร้านประจ
ร้านประจำของคุณป้านะครับแต่ว่าไม่รู้เขาจะขายก็ให้คุณป้าไหมนะครับเพราะว่า
ำ
อ่าไม่ค่อยได้ตั้งอกตั้งใจ
เพราะว่าเขาขายดีมาเมื่อไหร่หมดทุกที
มาเมื่อไหร่หมดทุกทีทุกครั้งอ้าวอ้าว
ใช่ วันนี้ขายค่ะ
เลือกให้คุณป้าหน่อยแล้วเลือกตัวใหญ่ๆให้คุณป้าหน่อยอ่า
อันนี้เลยคะ อันนี้เท่าไหร่คะตัว ร้อยยี่สิบ
อื ม
ได้ได้
นี่นี่วันนี้พาแฟนมาทุกวันมาคนเดียวนะครับวันนี้แฟนมาด้วยนะครับ
ตอนนี้ไม่โสดแล้วตอนนี้ไม่โสดแล้ว
แต่แฟนนี่เออเออ สมัยก่อนโสดเหรอเมื่อก่อนโสดเหรอ ฮะเมื่อก่อนโสดเหรอเธอ อ๋อแต่เขาไม่มาเออพอพอมีคนอื่นมาจีบก็ต้องรีบมาว่างั้นเถอะ อ่าเอาเลยครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งไม่ค่อยว่างนะครับอ่า ตัวหนึ่ง จ้ะ <laughs> นี่ก็ไม่ค่อยได้มาเหมือนกันนานแล้วนะนี่ไม่ไม่ได้มาเดินหลายเดือนละหลายหลายหลายเดือนเออหลายเดือนละ
ค่ำแล้วอะเนาะหมดแล้ว
อืม
ขอบคุณคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณค่รับขอให้ขายดีนะครับ ทางนี้ก็นะครับใครอยากรวยก็เชิญทางนี้นะครับ นี่เงินทั้งนั้นนะครับที่อยู่บนเออ
เลขไหนมาเลขไหนมางวดนี้
เออ อืมมาดูรอมาดูรอ เออมาดูรออ่าครับนะ อันนี้เป็นหมูดิบนะครับเป็นหมูสดหมูสดนะครับ หมูสดโอ้เนื้อเนื้อสวยนะครับหมูหมูเขียงเนี่ยจะสวยกว่าหมูตามห้างนะครับ หมูตามห้างนี่เป็นหมูแก่แต่หมูเขียงเนี่ยจะเป็นหมูหนุ่มๆนะครับเนื้อดีนะครับเนื้อสวย สามชั้นนี่เนื้อสวยนะครับ <laughs> นี่นี่นี่ก็มี
คนสวยขาย
มี อ๋อสวยขายครับแม่ค้าสวยจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่านี่ก็ขายปลา
จ้า
ไข่ไข่ปลาปลาไข่ไม่ใช่ไข่ปลาปลาไข่ ครับ แล้วก็ ของแห้งพวกปลาหมึกนะครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึกของแห้งกุ้งแห้งต่างๆนะครับ ฝน ฝนตกนะครับเอ่อต้องต้องกางร่มเอาออกแล้วเอาออกแล้วนี่ครับของแห้งนะครับมีหมึกแห้งมีปลาแห้งมี มีหลายอย่างนะครับนี่หลายหลายอย่างปลาแดดเดียวนะครับ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีอ่านี่
ถ่ายอันนี้ด้วยอยากออกทีวี
นี่คุณป้า คุณป้าเคยออกทีวีนะครับคุณป้าคนสวยเคยออกทีวี
ขายถูกมากร้านนี้ถูกมากผักถูกมาก
ขายถูกมากกับพี่ชายซื้อบ่อยนะครับที่ร้านนี้ซื้อเป็นเป็นประจำ
เนี่ยผักรวมนะคะ ทุกทีอ่ะชอบซื้ออันเนี้ยไปผัดไป
ผักรวม สาวบาท
ต้ม
อ่าคุณป้าลดให้สามถุงห้าสิบใช่ไหมอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย
ใช่เอาสาม
คุณป้าชอบของอย่างนี้นะครับสามถุงห้าสิบอ่าซื้อเลยนะครับสามถุงห้าสิบนะครับรวมหมดนะครับคือจะเอาไปแกงเลียงไปผัดผักรวมไปผักอะไรง่ายครับง่ายมากนะครับ สามถุงห้าสิบ
ช่วยคิดเมนูหน่อยทำอะไรดีผักรวม
ครับเออนี่ครับมีเห็ดนะครับ มีเห็ด มีหลายอย่างครับอ่าห้าสิบบาทนะครับนี่นี่ครับดูหน้าไว้นะครับถ้ามาแม่แตงนี่มาหาป้าเลยนะครับเห็ดเนี่ยราคาถูกนะครับ
แม่มาลัย
อ่าแม่มาลัยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ รวยรวย
อ่านายแบบนายแบบ <laughs> ครับนี่ก็เป็นผลไม้นะครับ มังคุดอ่ามังคุดโลละห้าสิบนะครับองุ่นกิโลละหกสิบนะครับอ่าแก้วมังกร
มังกรยี่สิบห้าถูกมากยี่สิบห้า
แก้วมังกรยี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าสาลี่และแอปเปิลจากเมืองจีนนะครับ อ่านี่ทุเรียนก็มีทุเรียนทุเรียนอ่า มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นผักนะครับอ่าผักสดนะครับ ถุงละซาวบาทนะครับ ทุกอย่างซาวบาทหมดนะครับ อืมซาวบาท
ห้าบาทค่ะ
ฮะ
อ๋อ ผักป้อมห้าบาทก็คือผักป้อมคือผักช
เออผักีป้อมคือผักชี ผักชีห้าบาทอ่า
ใช่มัดละห้าบาท ไม่ใช่ซาวบาททั้งหมดนะ
ไม่ใช่ซาวบาททั้งหมดเอาอันนี้สักถุงไหม
อันนี้ห้าบาท
เอาไหม
ได้ได้ได้
ขนงเนี่ยขนง
เอาขแขนงถุงหนึ่ง
ขนงถุงหนึ่งนะครับ
น้องซื้อหน่อกระลำ
ขนงซาวบาทนะครับ อ่า ผักชี ผักชีฝรั่งนี่ห้าบาทห้าบาท
พริก
พริกห้าบาท
มะเขือ
มะเขือ
ไชเท้า
หัวไชเท้า
บวบมะละ
บวบมะระ
อันนี้มะละหวานนี่ ที่อื่นแพงมากนะคะ แต่ว่าที่เหนือนี่ยี่สิบบาทดูดีได้ถุง
อ๋อมะละหวานเนี่ยเหรอมะละหวาน
เป็นสิบลูกเลย ใช่
อืม
ที่ที่อื่นแพงมาก
อ๋อครับมะละหวานมัน
นี่
มันม่วงครับมันมันม่วงเออคนเยอะมาก
โอ้คนเยอะมากคนเยอะมากเราขอฝ่าฟันเข้าไปหน่อยสิ
มันม่วงนะครับ เอาไปต้มกินอร่อยนะครับ นี่ <laughs> สวัสดีครับ สบายดี
สวยด้วยนะ
อ่า เอาไหมเอาเอาเลย เอาเลย
มีหลายไซส์มีสิบ
เอาเลยคุณป้าคุณป้าอ่าเนี่ยลูกลูกสาวมาช่วยกันนะครับ
สิบห้ายี่สิบ
ทั้งพ่อทั้งแม่มาช่วยกันนะครับ อ่า เอาไหมเอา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 เลย เอาเลยครับอ่าอ่าอ่าเลือกเลือกเลย
เอาเลยนะคะ เอาสักโลหนึ่งค่ะนี้
สักโลเป็นมันม่วงนะครับ มันม่วงต้มกินอร่อยนะครับ
มันม่วงถูกมาก
หวาน อย่าให้มีแมงนะคะ อย่าให้มีแมงอ่าเลือกให้หน่อย เลือกให้หน่อยอ่า ทำงานมาเหรอเนี่ยเลิกงานมาช่วยเหรออ๋อขยันจังเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อือฮึ
เอาไปนึ่งกิน
จ้ะเอาไปนึ่งกินอ่า แม่นมาก
แม่นมาก
แม่นมากอ่าแถมอีกหนึ่งแถมอีกหนึ่งนะน่ารักเชียวนะคะอ่าฮะนี่มะม่วงมะม่วงนะครับ มะม่วง
โอ้โหหลักพัน
โอ้ อาร์ ทู อี ทู นะครับ โอ้สีสวยมากเลย
ใหญ่มาก
นะ นะสวยแก้ม
นี่เทียบกับมือเทียบกับมือ
แก้มแดงเลยอ่ะ เทียบกับมือแล้วเทียบกับมือคุณป้านี่นี่เห็นไหมฮะมือ
นี
นี่นี่เทียบกับมือ
่ เว้ยนี่แดงมาก แดงจักรพรรดิแน่เลย
เออ อ๋อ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 
ก็อะโวคาโดช่วงนี้กำลัง
อ๋อมีอะโวคาโดนะครับ ช่วงนี้กำลังออกเยอะนะครับ นี่กล้วยน้ำว้านะครับ แตงอะไรนี่แตง
แตงไทย
สุก
แตงไทย
หอมไหมหวานไหม ไม่หวานนะอ๋อ
ไม่มัน มันไม่หวานอยู่แล้วแตง ไทยมันจะจืด
อ๋อเหรอเหรออ๋อ ครับโอ้นี่มีปล่องด้วยนะครับ นี่ มาดูว่าเป็นอะไรมาดูนะครับ นี่คุณป้าชี้ให้ดูว่าอะไรไหนลองทายกันสิครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู ว่าคืออะไรเขาขายอะไรตรงนี้ ไหนดูซิ เขาขายอะไร นี่ใครรู้บ้างว่าอะไร
หนังอะไรสักอย่างค่ะ
ใครรู้
หนังควายครับ
หนังควายอ๋อแล้วเอาไปจี่ข้างใน
หนังควาย หนังควาย อ๋อ เอาไปจี่ข้างในนะครับ นี่หนังควาย
นี่ถ่ายถ่ายเข้าไปข้างใน
ครับ หนังควาย นี่เพิ่งเพิ่งเคยเห็นโอ้เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เคยเห็น
แล้วเอาไปจี่เลยฮะ ไปไปไปจี่ไปไป ปิ้งแล้วมาแล้วมาทุบเหรอฮะ
ครับ
อ๋อ ขายยังไงครับเนี่ย
เส้นสิบบาทครับ
อ๋อ ชิ้นละสิบบาทนะครับ อืม นี่นี่เป็นสิ่งแปลกเลยนะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับ นี่
<laughs>
ลองดูสักห้าเส้นเลยติดใจครับ
อ๋อจะติดใจด้วย
เหรอฮะ
ต้องห้าเส้น
ต้องห้าเส้นเลยเหรอ
เส้นก็ติดใจแต่ห้าเส้นติดใจเยอะๆ
เขามีโต๊ะนั่งทานเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ
มีโต๊ะนั่งทานตรงนี้เลย
อ๋อ ไม่ต้องให้นั่งทาน
เส้นเดียวก็ติดใจแต่ห้าเส้นติดใจเยอะหน่อย
ครับ อ๋อ <laughs> เออเพิ่งเคยเห็นครับเออเก่งมาก หนังควายหนังควาย นี่นี่มีน้องๆเขานั่งดื่มกันกินหนังควายกันอร่อยไหมนะครับ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย
อะไร
ลองชิมได้ลองชิมได้ลองชิมชิม
นะ อ๋ออ๋อลองชิมได้
อ๋อเหรอ
หนังควายครับผมลองชิมได้เลย
ลองชิม ครับ <laughs> เราเฝ้ารอกันอยู่ นี่นี่มี เอาเอาขอนไม้มาทำเป็นเขียงเลยนะครับเออ แปลกเลย
แล้วอันนี้ตรงนี้นี่เอาไว้ทำอะไรคะ
<laughs>
เอาไว้อุ่น
อ๋อไว้
อุ่น
เวลาทุบเสร็จแล้วก็วางไว้
อุ่น อ๋
เผื่อใครจะกินเขาก็หยิบ
อ๋อ
อ
กินเองครับ
อ๋อ
ค่ะค่ะแต่นี่คือทำไม่ทันเลยนะคะเนี่ยทำไม่ทัน
อ๋ออ๋อ
ทำไม่ทันคนรอทานเยอะมาก
<laughs> อืมคุณคุณพี่ก็ก็ก็มานั่งนั่งนั่งดื่มกันครับ นั่งนั่งดื่มกัน
นี่นี่นี่ดูต้น
นี่นี่นี่ดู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 อ๋อเขาเขาทุบแล้วขัดด้วยนะครับ เขาเขาใช้แปรงขัดด้วย
เอาตรงไม่ไหม้ออก
อ๋อใช้ใช้ใช้ทุบทุบนะครับโอ้โอ้
โอ้โหเนาะ กรรมวิธีนะ
เออเออเออ หนังควาย
เดี๋ยวทุกคนแล้วพี่ อ้าวได้แล้วครับ
จี
โอ้นี่นี่คนรอเยอะคนรอ
สุกแล้วเหรอมีมีคนจองอยู่แล้วเหรอเอา
รอครับ
ขอชิมหน่อยสิ
คน
กี่เส้น
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยนิดเดียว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 
ได้ครับได้ครับ หยิบเลยครับ
นิดเดียวเอาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาเอาเอา
ไม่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 
เอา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 ถ่าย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 มาหน่อยถ่ายมาหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับจะลองชิมดู อืม หอมฮะหอม
เป็นไงอ่ะ เอาสักเส้นไหมจ๊ะ
อร่อย แต่ว่าทนไม่ไหวเพราะควันมันไม่ดี
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็เป็นไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านตัวเหลืองๆนะครับอ่าสบายดีครับ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะครับ เออผักบุ้งวันก่อนเราเรายังไม่ได้ทำหน่อยนี่
นี่ เรา ใช่ยังไม่ได้ทำ
เอาสักสักสักสองมัดที่สองมัดสองมัด
สองมัดได้กับเจ้า
สองมัดจะไปแกงเทโพนะครับ จะไปแกงเทโพซื้อปลามาแล้ววันนั้นไปกรุงเทพซื้อปลามาขาดแต่ผักบุ้งเนี่ยครับสองมัดนะครับ
มัดใหญ่
ครับครับเลือกเลยครับ อ่า มัดไหนก็ได้ครับสองมัด อืม
จ้า
แล้วก็นี่เป็นชะอมนะครับ เป็นชะอม
สวยมาก
สวยมากนะครับ ชะอมสวยมาก
สามารถซาวชะอมสามารถซาวชะอมสามารถสาวกองกองเนี่ยค่ะกองเนี่ยสาวบาท
สามมัดสาวบาทเอาชะอม กองเนี้ยสาวบาททั้งกองสาวบาท แต่ว่าพี่ชายไม่ไม่กินชะอมนะครับ เสียดายจังเลยถ้าไปชุบไข่ทอดน่าจะอร่อยนะครับทำกะปินะครับกะปินะครับ
พริกกะปิ
ใช่น้ำพริกกะปินะครับ มาฝั่งนี้ก็เป็นน้ำอ้อย น้ำอ้อย ขวดละยี่สิบนะครับ สวัสดีครับ ขวดละยี่สิบบาท ตีร้านตีน้ำอ้อยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
จะเป็นโอ้
อันนี้ก็เป็นผักนะครับ อันนี้ก็เป็นผักนะครับ อ้าว สวัสดีครับ ไม่ขายปลาดุกแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ขายขายอยู่ครับ
ขายอยู่
เออยังยังขายอยู่
อาทิตย์นี้มันหมด
อ๋อหมดแล้วปลาดุกหมด
ช่วงนี้ปลามันขาดตลาด
อ๋อปลาขาดตลาดก็เลยมาขายอย่างอื่นแทน อ๋อ
นี่ไก่
อ๋อ
ไก่บ้านไก่บ้าน
เป็นไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่บ้าน อืม ไก่บ้านครับ น้องก็ขายปลาดุกพี่ชายมาซื้อบ่อยจ้ะมาตลาดแล้วมาซื้อปลาดุกบ่อยครับ
ที่ซื้อปลาดุก
ครับ เป็นปลาทูนะครับ หน้าหักหน้างอมหาชัยนะครับปลาทูมหาชัย <laughs> ปลาทูนะครับปลาทูนี่ต้องมหาชัยนะครับ ดูดิสวัสดีครับสวัสดี
อ้าวสวัสดีครับอาจารย์
พันพือมังน้องพันอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับแหมเจ๊มาอยู่นี่เองมาขายขายเสื้อผ้า
แน่
อ่
มา
ไรตลาดเนาะ
า
อาจารย์ตลาด
อ่า ฮะไม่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 ได้ไม่ได้ไลฟ์สด
ไม่ได้ไลฟ์
แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สด แต่ว่านี่นี่น้องพันน้องพันเป็นคนปากใต้เหมือนกัน
ใกล้ใกล้ ใกล้เสื้อผ้ากับไอ้ต้นไม้
ขยัน
อ๋อขายต้นไม้ด้วยขายเสื้อผ้าด้วยอ่า
ทำทุกอย่างเลย
แนว
ทำทุก
พี่พี่
แบบแนว
อย่าง
มัดกับพี่พันธุ์
พิเศษแนวนี้ไม่มีใครเหมือน
ขยันขยันมากขยันมากนะ
ขยันมาก
แนวเลเก้แนวเลเก้
ครับขยันมาก อ่าถูกด้วยนะครับ ราคาถูกห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทเองครับ
ดูสไตล์คนขายก่อน
ครับครับสไตล์คนขายนี่
สวยสวยคนขาย
เท่เท่มากนะครับอ่าไม่ค่อยได้เจอกันเลย <laughs> นะนี่น้องพันธุ์นี่รูปหล่อรูปพันธุ์นี่รูปหล่อครับ เหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่ว่าได้ของมาเยอะเลย
เออ ได้ของเยอะเงิน
สามร้อย
สามร้อยสามร้อย
เหลืออยู่ยี่สิบบาท
เหลืออยู่สามบาท <laughs> สามร้อยนะครับโอ้ได้กินหลายมื้อนะเนี่ยหลายมื้อนะนะครับ
เหลืออยู่สามบาท ได้ทั้งของสดแล้วก็อาหารสุกขนม
เออได้ได้ อืมอาหารอ่าฮะ
และแถมได้นี่ด้วย
ที่ ได้ <laughs> เออเออ้เออจ้ะเออเดี๋ยวบอกบอกลากับท่านผู้ชมเลยนะครับ
พี่ชายยัดใส่มือมาหนังควาย ได ค่ะถ้าอ่าถ้าชอบนะคะก็ มากันได้นะที่ตลาดเขาเรียกว่าตลาดนัดเอ่อที่แม่แตงอะค่ะ มันจะมีทุกวันจันทร์ตอนเย็นนะคะ ของกินจะเยอะมากเลยนะคะ มันจะต่างจากแบบทุกๆวันนะคะถ้าไงก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าแชร์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งด้วยนะ